Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic.
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฝนจะมาเล่านะคะตำนานความอร่อยค่ะของไส้อั่วเพนนานะคะ ล่าสุดก็ได้ไปทำไส้อั่วนะคะ ขึ้นห้างสรรพสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศในงานก็คึกคักมากเลยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆ แล้วก็บรรดาเหล่าแฟนคลับนะคะ ของไส้อั่วเนี่ยแหละค่ะได้มานะคะชิมกันที่ร้านเลยค่ะ แล้วซื้อกลับไปเยอะมากเลยนะคะ และหลังจากนี้ค่ะน้องฝนก็จะนำไส้อั่วเนี่ยค่ะโกอินเตอร์นะคะไปถึงต่างประเทศเลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะที่กำลังรอคอยอยู่นะคะ คือก็จะมีทางต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าทางยุโรปโซนเอเชียนะคะ ก็จะส่งไปทาง cargo นะคะ เพราะฝนก็คือมีประสบการณ์เป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ก็จะทำให้ไส้อั่วเพนนาค่ะ ไปถึงมือนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ได้สัมผัสและลิ้มลองความอร่อยของไส้อั่วเพนนาได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ไปติดตามภาพบรรยากาศกันได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะสามารถติดตามทาง Facebook นะคะ ชื่อไส้อั่วเพนนาค่ะ แล้วก็ ไอ จี เช่นเดียวกันนะคะ ไส้อั่วเพนนาค่ะ และช่อง YouTube Channel ของ Petchfha BestBody นะคะ ก็ตามกันมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ